สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องทอยสาวลาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เรามาอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคน มีข่าวดีมาบอก คือเราสองคนเขียนทุนนำกันได้ทุนแล้วทุกคน ได้เรียนอีหลีแล้ว ตอนนี้เราหาก็นอนตื่นเนาะทุกคน ขี่รถมาความว่าเมื่อย เมารถอีกต่างหาก เดี๋ยวบัดนี้เราสิพากันออกไปกินข้าว เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่ง บ่ทันได้พาทัวร์เพราะว่าเรากำลังเคยมาครั้งแรกในชีวิตเลย เราก็บ่รู้ว่ามันต้องไปทางใดทางใด อืมดีใจ พากันได้ทุนเรียนอีหลีแล้วทุกคน ตอนน่ะเว้าให้ฟังว่าจักสิได้หรือบ่ได้ ได้อีหลีแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ห้องเนาะ ห้องเพิ่นก็หาให้ เพิ่นหาให้เราค่ารถมาเราออกก่อนแล้วเพิ่นก็สิคืนให้เนาะ มื้อนี้เราขึ้นมาเซ็นสัญญา เออบ่แม่นมื้อหน้าเนาะเราขึ้นมา แต่ว่าเราจุดประสงค์เราขึ้นมาเวียงก็คือเราสิขึ้นมาเซ็นสัญญารับทุนนำเพิ่นหั้นแหละ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน แต่ตอนนี้เราสิพากันไปกินข้าวก่อนจักหน่อยก่อน พักผ่อนอีกหน่อยหนึ่งก่อนทุกคน ทุกคนตอนนี้เราพากันมาย่างเลาะตลาด กับสาวๆ นี่ทอยได้ชาเขียวดอกสิบสองพันทุกคน
โปรโมตเด้อแซ่บแรง
นี่ตอนนี้ แซ่บแซ่บชาเขียวร้านนี้แซ่บทุกคน เอ่อซื้อร้านว่าใดโทนี่น้ำปั่นกาเฟแซ่บแซ่บอีหลีทุกคน ชาเขียวบอกเลยว่าแซ่บมาก ตอนนี้ท่าน้ำปั่นตัวเด็ก ตัวเด็กเพิ่นสั่งน้ำปั่นไป อร่อยเวอร์แซ่บเวอร์เราสิพากันไปย่างเลาะหาแนวเมือกินเนาะทุกคน ไปหากินข้าวอยู่หอ นี่เพิ่นใส่จอกไว้ จอกใหญ่เวอร์เบิ่งโฆษณา รีวิว ทุกคนตอนนี้เรากำลังพากันตื่นนอนเตรียมตัวเนาะ มื้อนี้เราสิพาไปกันไปเฮ็ดกิจกรรม มาแสหมู่ทุกคน เราตื่นตั้งแต่ห้าโมงเพราะว่าเรานอนห้องหนึ่งสามคน แล้วเราสิเปลี่ยนกันเข้าห้องน้ำอาบน้ำ เพราะว่าเพิ่นให้ไปฮอดเจ็ดโมงครึ่งเพื่อเรากินข้าว ไวไวเด็ก เราสิพาทุกคนไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะมื้อนี้ เป็นมื้อที่สองที่เราอยู่เวียงนะทุกคน เป็นสาวเวียงบ้านนอกเข้าในเมือง
แรงมา
เธอไม่หันมาดูหน่อยเหรอ ทุกคนเราตื่นแต่เช้าพากันมาย่าง
ยางเลาะยางเลาะ
นี่แม่นเวียงจันทน์นี่มาครั้งแรกในชีวิต มันนอกเขาในเมือง
แดงมาก
ย้านกล้องสั่น นะทุกคน ยามมื้อเช้า
หากินข้าวเช้า
เราสิไปหาแนวกินเพราะว่ามื้อนี้เราสิออกเดินทางแต่เช้า ย่างไวเวอร์
ไปด้วยกันเถอะ
อืม
ไม่ต้องคิด
ร้านค้าบ่ได้ถ่ายอันตลาดซ้ำ คืนนี้แล้วเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวสิไปหาถ่ายกิจกรรม
เดี๋ยวอยากเข้าเสร็จ ได้หาอากินซาได้ดีกับพี่เขาคือผมอ่ะ
เอ้า ย้านเขาเจ้าทันได้เปิด เมื่อกี้นี้เราพากันไปอัดเอกสารมาเนาะทุกคน แม่นแต่ว่าซอยนี้หั้นเดะเขายืนอยู่ ใช่ไหม ไปทุกคนเราสิไปหากินข้าว ไปแล้ว
แล้วสาให้น้ำมันขึ้นก่อนฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ ฮัลโหลทุกคนเราเฮ็ดกิจกรรมสองมื้อเราอยู่เวียงสองสามมื้อเนาะ สองสองคืนสามมื้อแม่นบ่ นี่ตอนนี้เราพากันมาดินเวียงทุกคน นี่ได้เห็นประตูชัยเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้ว เราบ่มีเวลาถ่ายกิจกรรมให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้หัวโขกหัวฟู อุ๊ยอยากถ่ายรูป ทุกคนมาครั้งแรกในชีวิตเลย เราก็ต้องขอบใจ
I say hi I say hi
แทนทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ฮอดแขวงสะหวันนะเขตแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ทอยก็อยู่เรือนของทอยเองแล้วเนาะก่อนอื่นเบิดทอยก็ต้องขอโทษทุกคนหลายๆเนาะที่แบบบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งแบบซี้นะทอยบ่ได้มีเวลาเบิ่งเพราะว่า เอ่อเราเฮ็ดกิจกรรมอยู่พู้นก็มีหลายเรื่องหลายราวเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแต่หลักๆคือขอโทษทุกคนหลายๆที่บ่สามารถถ่ายคลิปให้เบิ่งได้เนาะเนื่องจากแบบเรามีธนาคารโทรศัพท์เนาะทุกคน เอ้อทุกคนก็สิงงว่าธนาคารโทรศัพท์แม่นหยัง ที่แรกทอยได้ยินทอยก็งงคือกันเนาะเพราะว่าทอยบ่เคยได้ยินเนาะแบบ อันธนาคารโทรศัพท์ก็คือแบบ อ่าอ้ายเลาเอากล่องกล่องหนึ่งมาทุกคนแล้วให้ทุกคนเก็บโทรศัพท์โฮมกันโฮมกันแล้วเลาก็พาเอิ้นว่าธนาคารโทรศัพท์เนาะทุกคน นั่นก็คือเอ่อปัจจัยหลักที่เราแบบบ่สามารถถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งได้ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือแบบ อืมก็เข้าใจได้แบบเพิ่นอยากให้เราโฟกัสกับกิจกรรม อันที่เราเฮ็ดร่วมกันอะเนาะทุกคน ก่อนอื่นเบิดทอยก็สิมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังเนาะก็คือแบบ ทอยไปอยู่หั้นเอ่อเป็นเวลาสามมื้อสองคืนเนาะทุกคน ทอยได้ไปรู้จักแบบ หมู่สามสิบสามคนที่ได้ทุนนำกันเนาะทุกคน ทอยก็เว้าไปแล้วว่าทอยได้ทุนเรียนแล้วเนาะทุกคน มีหมู่นำกันสามสิบสามคนเราก็ได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดได้เล่นกิจกรรมนำกันก็คือ กิจกรรมแรกที่เราได้เล่นนำกันก็คือทอยจื่อได้ดีเลยคือผึ้งแตกรังเนาะทุกคน อ่าอ้ายเลาก็สิสั่งมาว่าแบบ ฮังสามเผิ้งสองแบบซี้นะแบบก็ด้วยความแบบเราไปต่างถิ่นแบบสาม สามสิบสามคนเรายังบ่ทันได้รู้จักกันมันก็สิเก้อๆก๊าๆแหน่ ทอยแบบบ่รู้ทางสิเข้าเลยทุกคนบ่กล้าแล่นเข้าหาหมู่แบบหมู่สิดิ้นนำเราบ่แบบซี้นะ ทำอิฐทอยก็เออกังวลใจแต่พอเท่านั้นทุกคนบัดแต่อ้ายสั่งคือหมู่น่ะแก่แขนทอยเข้าไปเลยแบบอุ๊ยมันเฮ็ดให้ทอยรู้สึกแบบอุ๊ยหมู่ทอยแบบเออทุกคนน่ะรู้สึกแบบ friendly แรงนั่นแหละเราก็ได้เล่นกิจกรรมร่วมกันร่วมกันแล้วก็เออได้แลกเปลี่ยนความคิดได้ทัศนะแล้วก็เราก็สิมาฝึกอบรมเรื่องทุนที่เราได้เนี่ยเนาะทุกคนเพิ่นสิก็สิให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะในการแบบอืมเว้าหรือว่าแสดงออกต่างต่างอะปกติทอยสิเป็นคนแบบเว้าบ่เก่งอยู่แล้วเนาะได้ไปหาหมู่หลายหลายทีแรกทอยน่ะโคตรตื่นเต้นแนะนำตัวเองทอยยังใจสั่นตึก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 เลยทุกคนบ่กล้าเว้าแต่พอเราได้อยู่นำกันได้ดีได้ได้ทำความเข้าใจเป็นมิตรมารู้สึกอืมตอนนี้ทอยน่ะมาฮอดเรือนแล้วเนาะก็แบบคิดฮอดหมู่อยู่ทางนั้นหลายหลายเพราะว่าถึงเราสิรู้จักกันแต่ได้เล่นกิจกรรมนำกันแต่สองมื้อแต่ทอยรู้สึกถึงความแบบเป็นครอบครัวใหญ่คิดฮอดหมู่อยู่พู้นหลายหลายนะแบบนี้ได้รับความอบอุ่นจากกันเนาะนั่นแหละทุกคนแบบที่เราได้ไปเฮ็ดกิจกรรมนำกันก็น่าสิมีกิจกรรมผึ้งแตกรังบ่ได้เล่นกิจกรรมปลานิลแล้วก็เอื้อยที่เพิ่นได้ทุนคือกันในปีสามปีสี่เพิ่นก็มาสิมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะทุกคนอู้ยทอยฟังแล้วอู้ Oh my god แบบชีวิตเอื้อยเอื้อยโคตรเก่งเลยเสียดายเนาะทุกคนทุกคนบ่ได้เห็นนำนั่นแหละแบบอืมเราก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะแบบทอยได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งนิดหนึ่งก็คือเพิ่นได้พาเราไปเล่นธาตุหลวงแล้วก็ไปเบิ่งประตูชัยนั่นเป็นครั้งแรกในที่ชีวิตทอยเลยนะทุกคนเพราะว่าเกิดมาทอยบ่เคยขึ้นไปแบบเวียงเลยจักเทื่อนอกจากเนื่องจากแบบครอบครัวเราบ่มีเงินเนาะเราก็เลยบ่เคยไปเที่ยวไสไกลไกลนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทอยได้ไปเห็นให้ทุกคนทอยเว้ามาแบบซะยืดยาวเลยเล่าประสบการณ์ทุกคนก็น่าสินึกภาพนึกภาพเห็นเนาะแบบว่าเรามีหลายคนเราเป็นครอบครัวใหญ่สามสิบสามคนไปผูกมิตรกันได้เล่นกิจกรรมหลายหลายอย่างคือที่ทอยเว้านั่นมันเฮ็ดให้ทอยคิดฮอดหมู่หลายตอนนี้อยากขึ้นไปเล่นอีกอยากขึ้นไปเล่นนำหมู่อีกเออแล้วทอยลืมเล่าประสบการณ์ขี่รถให้ฟัง <laughs> ทอยแบบเราขึ้นรถเนื่องจากเราบ่เคยขึ้นเนาะทุกคนมันเฮ็ดให้เอ่อทอยน่ะวินหัวโคตรวินหัวไคแต่ไปฮอดมื้อทำอิฐอะเราได้พักผ่อนแล้วก็มื้อที่สองมื้อที่สามเราจึงเล่นกิจกรรมเนาะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่ทอยเว้าบ่ได้ก็เลยคือทอยต้องขอบใจทางมูลนิ มูลนิธิเกื้อฝันเด็กหลายๆเนาะทุกคนที่มอบโอกาสให้ทอยได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีเนาะทุกคนถ้าแน่นอนเลยว่าถ้าบ่มีทุนตัวนี้ทอยจะบ่มีทางได้เรียนต่อเลยเนาะทุกคน นั่นแหละเพิ่นเมื่อเพิ่นมอบโอกาสให้เราแล้วทอยก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดสิเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้เลยเนาะทุกคน นั่นแหละเราก็ทอยก็ขอบใจทางมูลนิธิมูลนิธิเกื้อฝันเด็กหลายๆหรือว่าไซเวนลีมเนาะทุกคน เพิ่นก็สิมอบทุนให้สี่ประเทศคือไทย ลาว กัมพูเจีย เมียนมาเนาะเราก็ดีใจที่ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งในได้เป็นคนหนึ่งที่เพิ่นสนับสนุน แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมูลนิธิเกื้อฝันเด็กเนาะทุกคน นั่นแหละทอยต้องขอบใจเพิ่นหลายๆถ้าบ่มีทุนนี้แน่นอนเลยทอยจะบ่ได้รู้แล้วก็คือทอยจะบ่ได้เรียนต่อแล้วก็คือสิบ่ได้ขึ้นไปรู้จักหมู่เพื่อนหลายๆที่มาจากต่างแขวงบ่จากต่างบ้านต่างเมืองที่หมู่มาเรียน นั่นแหละเนาะทุกคนทอยก็ได้เล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังอันคร่าวๆส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนช่วงนี้ทอยก็สิแบบหายๆไปแหน่บ่ได้อัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งแหน่เพราะว่าช่วงนี้ทอยกำลังเริ่มเข้าเรียนแม่นบ่ทอยก็ต้องเรียนเรียนเรียนแบบบ่มีเวลาอัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเลยแต่แนวใดทอยก็สิพยายามอัดคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งให้ได้เนาะหวังว่าทุกคนจะอยู่กับทอยแบบนี้นะทอยอืมอย่าฟ้าวถิ้มกันนะทุกคนถ้า support ทอยก่อนนี่ทอยก็พยายามเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งอยู่พยายามที่สุดแล้ว แต่ก็ยังอัดคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้แหมแล้วก็ขอโทษนำทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อที่ทอยอัดคลิปให้เบิ่งบ่ได้ก็เราเล่นกิจกรรมดินเดียวดินเดียวคือเราไปเบิ่งอั่นประตูชัยธาตุหลวงก็คือแบบขึ้นรถมาเลยอะทุกคนทอยไปเปลี่ยนเครื่องอยู่คิวรถแบบตายทอยตายคักๆเพราะว่าเราก็เป็นคนเมารถอยู่แล้วก็ไคแหน่เราอัดยาเข้าได้หลายแล้วก็เออ <laughs> นอนหลับมาเลยนะทุกคนนั่นแหละทอยเว้ายืดยาวแล้วนะทุกคนอันถ้ามีเวลาทอยก็สิมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งดู๋ๆเนาะหวังว่าทุกคนยังสิอยู่ support ทอยแบบนี้ตลอดไปนะทุกคนบ๊ายบายแล้วพ้อกันคลิปหน้านะบ๊ายบายอย่าฟ้าวถิ้มกันนะทุกคน